ดีนะมาตรวจก่อนถ้าไม่มาตรวจก่อนนี่คุณชัยเห็นอย่างเงี้ยคือแย่เลยนะ
จับส้นตีจับส้นตีอะไร
คุณแม่ เดี๋ยวจะให้คุณแม่ใส่เพชรนะคะ 2,000 ล้านให้เดินคนแรกเลยค่ะ
ไม่ได้โฟกัสเครื่องเพชรเลยนะคะ
โฟกัสที่อะไรฮะ
จ้าสูงเกินอ่ะปีทำยังไงดี
คนดาราที่นี่ ทั้งสูงทั้งใหญ่ด้วยนะเห็นไหม
รู้จักพี่ชูชัยมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยก็คือว่าพี่ชูชัยเป็นคนชอบทำบุญมาก
นี่แหละค่ะที่เขาบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้รับเขาถึงเป็นมหาเศรษฐี happy เลยค่ะ
มงคลการคือตอนนี้ เวลาแห่งความเป็นมงคลคือตอนนี้ ตั้งแต่อดีตชาติให้เปิดบารมีขุมทรัพย์ทั้งหลาย ปรากฏมีบัดนี้เถิดพระพุทธเจ้าข้า ใครเจอคุณชูชัยเป็น ใครใส่เพชรของชูชัยก็เป็น
อันนี้ถ่ายอะไร
เดี๋ยววันนี้เราจะมา recap ค่ะพี่แปรว่างานที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็น่าจะเป็นปัญหาที่ทีมงานไม่คาดคิดครับแต่ว่าเจ้านายคาดหวัง คิดว่าน่าจะเป็นการเลื่อนเวลาขององค์สมเด็จพุทธาจารย์พรุ่งนี้เราต้องตื่นเช้าขึ้นนะลูกมันเกิดอุบัติเหตุอย่างหนึ่งคือสมเด็จพุทธาจารย์คนที่ใหญ่สุดจากวัดไตรมิตรเนี่ยท่านติดธุระและท่านก็ขอจุดเทียนชัยเร็วขึ้นกว่าเดิม skip ขึ้นมาอีก1ชั่วโมงเต็มเพราะว่าแผนนี้เพิ่งโทรมาแจ้งเมื่อตอนประมาณ5 โมงเย็นนี้เอง แล้วตอนนั้นน่ะคือจะโทรหาพระอาจารย์อีก19รูปซึ่งเป็นเกจิอาจารย์เนี่ยยังไงให้ล้อหมุนเร็วขึ้นแต่สุดท้ายแล้วก็คือโล่งใจตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณเลยนะครับเจ้าพระคุณเล็กเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์แล้วก็พระเฟิร์สด้วยที่เป็นพระผู้ช่วยของท่านเจ้าพระคุณเล็กนะครับที่ช่วยประสานงานโทรตามช่วยทุกวัดเลยจนพระอาจารย์ทุกท่านเนี่ยสามารถมาถึงที่หน้างานได้ทันเวลาก็เลยทำให้ schedule งานที่เราล่นขึ้นมาเร็ว1ชั่วโมงเนี่ยไม่ติดขัดอะไรเลยทุกอย่างราบรื่นมากก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พี่รู้สึกว่าพี่กลัวที่สุดแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่สุดแล้วก็ อ๋อปี อีกปัญหาหนึ่งก็คือ ตรงบริเวณที่ปลุกเสกแต่พอเราไปถึงหน้างานมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดอ่ะ เป็นผ้าด้ายดิบอะครับคลุมมันก็เลยทำให้เราแบบตกใจว่ามันไม่เห็นตัวกล่องเลย
ก็คือตอนนี้เราไม่สามารถรื้อได้เพราะว่าพระอาจารย์เป็นคนบอกเลย
บนนี้อีกได้ไหมอ่ะจริงแว็บแรกที่คิดจริงแว็บแรกที่คิด
จริงมันต้องเอาอย่างเงี้ยมาเรียง
เรียง top up บนนี้สัก2กองนะพี่เนาะส่วนปัญหาอื่นหรอส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆหน้างานมากกว่าเช่นทำไมเป็นป้ายจุดจอดรถเขาติดผิดนะพีคจัดการเร็วเรียกมานี่เรียกมานี่
มานี่หน่อยค่ะพี่แพน
อันนั้นวิ่งไม่ทันอันนี้ไม่มีคนติดคิดได้ไงอ่ะจะเขียนว่าบริการที่จอดรถที่จอดรถ
น่าเกลียดมากรับไม่ได้เลยที่เกลียดอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
อันนี้เสร็จหรือยังเป็นการแก้งานที่แก้ได้อ่ะไม่ยากไม่ยากไม่ยากดีนะมาตรวจก่อนถ้าไม่มาตรวจก่อนนี่คุณชัยเห็นอย่างเงี้ยคือแย่เลยนะ
จับส้นตีจับส้นตีอะไร
ฝั่งอัมพวานี่คือวิ่งทำงานกันแบบจะตายอยู่แล้วอ่ะแบบเกิดปัญหานั่นนี่แต่ก็แก้ทันนะ ตัดภาพไปที่เจ้านาย
ถ้าเข้าองค์พระศิวลึงของดิฉันนะคะจะเป็นสีทอง pink gold white gold
ขายหมดไม่สนลูกใคร
วัดวังน้ำเย็นรุ่งเรืองอิลี องค์พระธาตุไหว้กันทั้งปี ดังอิลียันปรารถนา ทั้งรุ่นเสมาทั้งรุ่นชนะความจน บูชาทุกคนจะรวยเงินรวยทอง บูชาทุกคนจะร่ำรวยเงินทอง ประวัติพระ
ในโอกาสนี้ก็จะได้ขอโอกาสกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์ได้เมตตาในการเจิมเทียนชัยและจุดเทียนชัย ขอเจริญพรเชิญคุณโยมชูชัยได้มาประเคนโผแป้งเจิมและใบพลู
ก็เป็นการสมโภชใหญ่เนาะครั้งหนึ่งในชีวิตที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วล่ะ ที่จะต้องมีการเฉลิมฉลองโรงแรมอย่างจริงจังเพื่อต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าในครั้งนี้
ตั้งแต่รู้จักพี่ชูชัยมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยก็คือว่าพี่ชูชัยเป็นคนชอบทำบุญมาก
นี่แหละค่ะที่เขาบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้รับ เขาถึงเป็นมหาเศรษฐี happy เลยค่ะ
โอเคครับยังไงก็ภาคบ่ายฝากพี่ปุ๋ยแล้วก็พี่โก้ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของตอนบ่ายกันนะครับว่างานจะเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีครับ
มงคลการคือตอนนี้ เวลาแห่งความเป็นมงคลคือตอนนี้
เราเทพยดาทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ในสกามาภวจรสวรรค์ทั้งหกชั้น กาเมที่สถิตอยู่ในกามภพเจรูเปเทสถิตอยู่ในรูปภพพรหมโลกทั้ง16ชั้นคิริสิขรพเตอีกทั้งเทพเจ้าที่สิงสถิตอยู่ในภูผาห้วยเหคูหาและสิงขอน จันทริเขวิมาเน ที่สถิตอยู่ในอากาศพิมานมนเทียนทองที่เประเถจคาเมที่สถิตอยู่ทั่วทวีปขอขันธสีมานอกในพระมหานครคามนิคมชนบทน้อยใหญ่ตรุวนะคหเนเชิญ
เศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี ไม่น่าเชื่อนะครับว่าล่มทันทีแล้วอยากให้ดูก้อนเมฆว่าเหมือนพระคเนศไหมท้องกลมๆนะ สาธุสาธุสาธุ ตั้งแต่อดีตชาติให้เปิดบารมีขุมทรัพย์ทั้งหลาย ปรากฏมีบัดนี้เถิดพระพุทธเจ้าข้าลาเครื่องลาเครื่องสำเร็จเสร็จสมบูรณ์เดี๋ยวรับพรรับน้ำเทพมนต์ที่เราท่านทั้งหลายเสก เอามาจ้าเดี๋ยวมาสวดมนต์ด้วยกันเดี๋ยวอาจารย์เจิมหน้าให้นะแต่เดี๋ยวขอสวดธรรมจักรเพื่อให้เกิดความเข้มขลังซะก่อน
ใครเจอคุณชูชัยเป็น ใครใส่เพชรของชูชัยก็เป็น
นามามิวิกเนชวรปาทปังขจัม นามามิวิกเนชวรปาทปังขจัม
งานใหญ่ครั้งนี้นะฮะและที่แน่ๆเลยก็ต้องนี่เลยครับขอบคุณเหล่าอินฟูที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เจาะลึกกันว่ามีใครมาจากช่องไหนกันบ้างนะฮะ
ดีมากเลยครับโหงานบุญนี่ตอนเช้าเกจิอาจารย์เพียบเลย
คิดว่านี่คือครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายไม่ใช่
เดินแบบใครจะเดินอะไรก็ได้แต่ว่าใส่เครื่องเพชรแล้วรู้สึกมีความสุข
Jingle bell jingle all the way
บอกให้รู้เขาไม่ใช่ม้วนในอวยถ้ารู้ว่าเสียด้วยเขาไม่เล่นหวยด้วยเหอะเขาคนไฮโซ ไม่อวดไม่อ้อนละไฮโซกว่าใคร หาย ไฮโซ
จ้าสูงเกินอ่ะปีทำยังไงดี
สูงกันทุกคนนะดารามีที่ไหน ทั้งสูงทั้งใหญ่ด้วยนะเห็นไหม ใหญ่มาก
หมอสุนินครับ
วันนี้หมอสุนินให้เกียรติมากจะมาใส่เครื่องเพชร
200 ล้าน
เหล่าคนดังมีตั้งแต่ยุคนู้นยันมาถึงยุคนี้ แต่ไม่ได้โฟกัสเครื่องเพชรเลยนะคะ
โฟกัสที่อะไรฮะ
แล้ววันนี้ตื่นเต้นไหมคะจะได้เป็นพระศิวะเลย
ดีเลยครับเมื่อกี้เห็นชุดแล้ว
เฮงเฮงเฮง
เฮงเฮง
โชคดีโชคดีเป็นมหาเทพ
ใส่แล้วเป็นมหาเศรษฐีเลยนะครับ
คุณแม่เดี๋ยวจะให้คุณแม่ใส่เพชรนะคะ 2,000 ล้านให้เดินคนแรกเลยค่ะ
เพชรมันแบบมันเป็นระยิบระยะปะโถ
หาย ไฮโซ หาย ไฮโซ บอกให้รู้เขาไม่ใช่ม้วนในอวยถ้ารู้ว่าเสียด้วยเขาไม่เล่นหวยด้วยเหอะเขาคนไฮโซ ไม่อวดไม่อ้อนละไฮโซกว่าใคร หาย ไฮโซ
แต่ที่จริงเรา หล่อ เยอะเลย หน้าเป็นฝรั่งเนาะ
จะบอกว่ากี่งานก็ไม่เคยพลาดเลย
หน่องเป็นคนที่น่ารักมากในวงการคือแบบรู้จักมาพี่หน่องได้20-30 ปีแล้ว แล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับละครไทยเนี่ย number one Best of Thailand ละครทุกเรื่องเรตติ้งโอ้ my god
ไม่หล่อเงี้ยคิวออปป้า ทำไมหน้าหล่อเชียวอ่ะ
คือเราผมอยากจะร้องไห้คือเรารู้สึกว่าเราได้ทำสิ่งที่เราอยากทำมานานแล้ว แล้วก็ไม่คิดว่าคนจะมาร่วมพิธีกันเยอะมารับบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
มาแล้วค่ะ finale นะคะจากคุณชูชัยชัยฤทธิราชนะคะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะพี่เริ่มให้ที่ 250,000 นะคะ
คุณเอ๋ 250,000ยินดีด้วยค่ะ
ได้ไปแล้วครับผมคุณเอ๋ได้ไปนะครับ
โชคดีมากเลย 300,000 บาทค่ะยกมือ
คุณพี่เปิด 300,000 ค่ะพี่เอกขาอย่าแพ้เขาอย่าแพ้เขานะ 320,000 ค่ะ 320,000 มาแล้วเล่นกันแล้ว
33 ค่ะ
35 ค่ะพี่เอก35
คุณบิม33หรือ35 350,000พี่เอก
โอเค
โอเค
ที่5ค่ะ
พี่ชูชัยบอกยังไงก็ได้ฉันโอเค เหลือองค์สุดท้าย
ว้าว
เพราะว่าเป็นเพชรนะคะ 1.01 กะรัตเลยนะคะไอ้ใครยกมือคะ
เอาไว้เท่าไหร่คะให้เท่าไหร่
520,000ไงปุ๋ย
53 แล้วกันค่ะ
530,000ค่ะ
พี่บีมให้53หมอไว้ว่าไงคะ
โอ้ย
55
มีมารยาทแบบถ่อมตน
56 ก็ได้
56
56จ้า เขาให้มาแล้วนะคะ56ค่ะ
หมอไว้
เลขสวยให้เขาแล้วกันครับผม
ค่ะ
ให้คุณบีมไปเพราะหมอไว้บอกว่าเลขสวยเพราะเป็นหมอดูที่ไทยแม่น
ขอเสียงปรบมือให้คุณบีมด้วยค่ะ
บีมจะรวยรวย
เชิญคุณบีมขึ้นบนเวทีเลยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็อดที่จะขอบคุณเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ไม่ได้ที่มาร่วมกันถึง30คนนะครับอันนี้คือปลื้มมากเพราะว่าเชิญยากมากแต่ทุกคนก็เรียกว่ามาพร้อมใจพร้อมกันไม่มีค่าตัวเลยต้องขอขอบคุณจากใจ ที่สุดเลย ก็ขอให้งานวันนี้หากมีสิ่งใดเบียดเสียใจ ขุ่นข้องใจผิดพลาดไปชูชัยขอกราบอภัยโทษตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหากชูชัยหากทำอะไรผิดพลาดไปนะครับต้องขออโหสิ
หายให้สอ หายให้สอบอกให้รู้เขาไม่ใช่ม้วนในอวยให้รู้เสียด้วยเขาไม่เล่นหวยด้วยเหอะเขาคนไฮโซ ไม่อวดไม่อ้อนละไฮโซกว่าใคร หาย
แต่จริงๆแล้วเราก็ต้องขอขอบคุณอินฟลูเอนเซอร์ทุกคนที่มาในงานนี้ด้วย
น่ารักมากน้องๆน่ารักมากเลยแล้วก็มาด้วยพลังจิตพลังใจในศรัทธา
ปีเป็นยังไงบ้างหลังจากงานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวันนี้ก็พักอีกหนึ่งวัน
ใช่แต่ก็ไม่เชิงพักนะคะตอนนี้ลูกสาวคนนี้แกเป็น CEO ใช้แม่ทุกอย่างเลยปีอันนี้ต้องทำอย่างนี้ปีต้องทำอย่างนี้สั่งโน่นสั่งนี่สั่งนี่ก็ต้องทำค่ะ
ปีหลังจากจบแฟชั่นโชว์ไปเรามีกิมมิคของเรา
การทำข่าวหรือการเดินแฟชั่นโชว์ครั้งนี้ความ luxury เนี่ยทำมาหมดแล้วไม่ว่าดารานางแบบชื่อดังฉันจัดมาหมดแล้วแต่ตอนนี้เราอยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เลือกเพศไม่เลือกวัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคนดีทุกฐานะอาชีพนี่คือของจริงนะคะเป็นพลังบวกที่จะทำเป็นลูกหลานให้คนรับรู้ ว่าชูชัยทำอะไรให้กับสังคมเหยียดคน no ไม่ใช่ฉันปีก็คือคนคนหนึ่งทุกคนมีคุณค่ามีปัญญาและมีปัญหาแก้ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเรา
งานนี้จริงๆมันเป็นงานบวงสรวงเป็นงานทำบุญแต่ว่าด้วยความที่คุณชูชัยขายเพชรเป็น
ใช่
signature ฉะนั้นเราก็เลยอยากให้มีเพชร่ในงานนี้ด้วย
ใช แล้วสินค้าชูชัยทุกคนก็จับต้องได้ด้วย
มีอยู่คนนึงไงคะเดิน finale เลยค่ะที่วิกเกือบหลุดอะค่ะ
เอาปีเหรอปีเหรอปีเหรอ
เพราะว่าปีคืออยู่หน้าเวทีแล้วแต่ปีแบบ The show must go on มากต้องพูดแต่ตอนนั้นคือหมวกจะหลุดจะหลุดอะลูกๆก็เกรงแล้วอุ้ยหมวกจะหลุดหมวกจะหลุดทำยังไงดีโชคดีมากต้องขอบคุณพี่อาร์ตสุดมากๆจริงๆพอเราแบบจัดการอะไรปั๊บพี่อาร์ตรีบบังให้ปีเลย
แต่จริงๆพี่อยากให้มันหลุดนะ
เอาอยากให้หลุดเหรอ
เอาดูเลยมันเรียวไง
อ๋อรู้งี้หนูดึงให้ดีกว่า
มึงรุ่นงี้กูน่าจะสะบัดสะบัดสะบัดให้หลุดเลย จะได้มีอะไรที่เก๋ๆขำๆเนาะ
ใช่ ใช่
ชีวิตคนเรามันจะอะไร perfect 100%แค่นี้ก็เกินร้อยแล้วชีวิตที่ฉันทำมาทุกคนมีเจตนาที่ดีและรักปีเช่นเดียวกับอินฟลูเอนเซอร์ทุกคนปีก็เชื่อว่าเขารักปีเดี๋ยวพี่จะมี่การตอบแทน
ใช
ให้น้องๆทุกคน
อืม อืม
คิดว่าทุกคนต้อง happy happy ค่ะพี่ชูชัย I love you I kiss you I miss you ค่ะ